กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮงโดยอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนนั้นผ่านการคัดสรรและผ่านพิธีตามธาตุที่เกิด จัดสมดุลธาตุของคุณด้วยสีและรูปทรงของกระเป๋าสตางค์และที่สำคัญอาจารย์เจนได้นำยันสหัสตธาตุที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยกระตุ้นเงินทองพร้อมทั้งจัดเตรียมเงินขวัญถุงให้เหมาะกับดวงชะตาของคุณ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮง ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์และช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดดวงพยากรณ์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการงานต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับราชการ งานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข งานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย และที่สำคัญในเดือนพฤศจิกายนผู้ที่เกิดในวันอังคาร คุณต้องใช้สติสัมปชัญญะและสมาธิเป็นอันมากค่ะ ในการที่คุณนั้นนะคะจะกลั่นกรองพินิจพิเคราะห์การงานต่างๆที่เข้ามา และที่สำคัญอย่าไว้ใจคนใกล้ตัวมากจนเกินไป อย่านะคะเอางานของคุณนั้นไปส่งมอบให้คนอื่นทำ โดยที่คุณนั้นยังไม่แน่ใจว่าเขานั้นจะทำงานได้ดีหรือเปล่า เพราะจะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายค่ะ และนะคะดวงของคุณในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดวันอังคารต้องระวังในเรื่องของการถูกตำหนิค่ะโดยเฉพาะนะคะการถูกตำหนิเพราะนะคะการไว้ใจคนอื่น การถูกตำหนินะคะเพราะว่าคุณนั้นอาจจะทำงานผิดพลาดได้ ด้านธุรกิจนะคะต้องบอกเลยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะกับธุรกิจบริการต่างๆ จะทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะมีฐานะที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น และสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารท่านใดนะคะที่กำลังกังวลในเรื่องของการสอบแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันด้านหน้าที่การงานในการเลื่อนตำแหน่งการสอบในเรื่องของการเรียนก็ตามอยากให้คุณนั้นตั้งสมาธิให้มั่นค่ะและตั้งใจนะคะหาประสบการณ์รวมถึงนะคะปรึกษาผู้ที่มีความรู้และผู้เชี่ยวชาญคุณนั้นจะได้รับคำตอบและนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะตัวตนนั้นไปสู่จุดหมายได้ค่ะ และนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนต้องระวังการถูกทวงถามในเรื่องของสัญญาคำพูดนะคะหรือสิ่งที่คุณเคยรับปากไว้หากคุณนะคะไม่สามารถทำตามสิ่งที่คุณรับปากไว้ได้ต้องรีบบอกนะคะแต่เนิ่นๆอย่าชะล่าใจเด็ดขาดเพราะนอกจากที่คุณนั้นจะถูกตำหนิแล้วคุณอาจจะถูกนะคะลดความเชื่อมั่นและความมั่นใจลงก็ได้ค่ะและสำหรับนะคะในเรื่องของหุ้นส่วนต้องบอกเลยนะคะใครที่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับหุ้นส่วนคนที่ทำธุรกิจด้วยกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานโต๊ะข้างๆก็ตามในเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีนะคะโอกาสให้คุณและเขาหรือเธอเนี่ยได้เปิดใจคุยกันบางทีสิ่งที่คุณกังวลไปเองหรือสิ่งที่คุณกลัวอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ดังนั้นทำใจให้เป็นกลางแล้วก็ไม่ต้องหวั่นวิตกมากเกินไปค่ะ ด้านการเงินนะคะผู้ที่เกิดในวันอังคารในเดือนพฤศจิกายนเรียกได้ว่าหาเงินมาเติมไม่ค่อยทันค่ะเพราะว่าเงินนั้นนะคะจะจ่ายไปนะคะกับสิ่งรอบตัวและที่สำคัญนะคะเมื่อใดก็ตามที่เงินมาถึงมือไม่ว่าจะเป็นเงินนะคะที่คุณได้มาจากรายได้ประจำเงินที่มาจากโชคเงินที่มาจากการให้การสนับสนุนจากคนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องมีเหตุให้ใช้ออกไปแทบจะทันทีค่ะจะซื้อหาอะไรนะคะควรที่จะนึกถึงความจำเป็นอย่าซื้อหาเพราะแฟชั่นอย่าซื้อหาเพราะความอยากได้อยากมีค่ะให้นึกถึงความจำเป็นและคุณภาพการใช้งานเป็นหลักค่ะและนะคะในเรื่องของหนี้สินต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่ผู้ที่เกิดวันอังคารต้องมานั่งคิดทบทวนมานั่งตกตะกอนค่ะว่านะคะภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นเราจะจัดการมันอย่างไรก็มีบ้างค่ะที่วิธีการจัดการนั้นอาจจะต้องนำมาซึ่งนะคะการลดรายจ่ายบางอย่างของคุณไปบ้างบางท่านนะคะอาจจะได้นะคะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็อาจจะต้องลดในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวไปบ้างหรือบางท่านเนี่ยอาจจะอยากกินนะคะข้าวมื้อหรูๆมื้อแพงๆในช่วงรัดเข็มขัดแบบนี้ก็อาจจะต้องมีการลดลงบ้างนั่นเองค่ะ และสำหรับนะคะหนี้สินที่คุณนั้นกังวลอยู่ผ่านไปได้เพียงแค่ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นต้องใช้เวลาค่ะด้านโชคลาภต้องบอกเลยนะคะมาเป็นวูบๆดังนั้นใครถูกหวยในช่วงต้นเดือนช่วงกลางเดือนเนี่ยอาจจะไม่ถูกนะคะแต่ถ้าใครต้นเดือนไม่ถูกกลางเดือนนะคะเตรียมเฮได้เลยเพราะผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะมีโชคนะคะเกี่ยวเนื่องกับคนใกล้ตัวมีโชคนะคะจากเลขที่เราเห็นบ่อยๆบางท่านอาจจะมีโชคนะคะจากรหัส เอ ที เอ็ม ของคุณหรือแม้กระทั่งนะคะเลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณก็เป็นได้ค่ะด้านความรักนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารที่โสดอยู่ต้องบอกเลยนะคะว่าหากคุณรู้สึกใช่กับใครมากๆอย่าเพิ่งวู่วามถ้าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ใช่มากเรารู้สึกอินมากโอ้ยใช่เลยนิสัยแบบนี้แนวคิดแบบนี้หน้าตาอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้ฐานะแบบนี้คืออะไรที่มันเข้ากันมากเกินไป บางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีนะคะเขาเรียกว่าการเสแสร้งขึ้นมาได้หรือบางทีมันอาจจะเป็นการนะคะที่เขาเรียกว่าแต่งเรื่องขึ้นมาดังนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารอย่าวู่วามรู้ว่าบางครั้งเราเจออะไรที่มันแมทช์เกินไปเราอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะครอบครองเป็นเจ้าของเพราะอายุเราอาจจะยังไม่ได้น้อยๆแล้วอะเนาะแต่อยากให้พินิจพิจารณาให้ดีเพราะมีโอกาสในช่วงกลางเดือนนะคะอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการตกลงปรงใจคบใครสักคนหนึ่งอย่างสูงค่ะและสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะต้องบอกเลยนะห่วงใยกันดีดูแลกันทุกฝีก้าวให้คนรอบข้างอิจฉานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องพยายามประคับประคองค่ะอะไรนะคะที่เราผ่านได้เราก็ต้องผ่านบางท่านนะคะต้องบอกเลยนะช่วงนี้นะแฟนเราอาจจะมีปัญหาเรื่องความเครียดเราก็มีปัญหาเรื่องความเครียดบางครั้งเนี่ยการลดนะคะในเรื่องของการต่อล้อต่อเถียงกันบางทีคนบางคนเหนื่อยจากการทำงานมาอาจจะไม่ได้พูดเพราะอาจจะไม่ได้โทรหาเราไม่ได้ส่งไลน์หาเราเรานั้นก็จะต้องเข้าใจนะคะอย่าให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆมาทำให้บรรยากาศในชีวิตรักของคุณนั้นสูญเสียไปค่ะสำหรับสุขภาพนะคะช่วงนี้ในผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็ระวังอาการปวดเมื่อยเกี่ยวข้องกับขาเข่ากระดูกและช่วงนี้ในเรื่องของการทานอาหารจะต้องทานอาหารให้ตรงเวลาและที่สำคัญดื่มน้ำให้เยอะๆระวังปัญหาในเรื่องของเลือดข้นระวังอาการร้อนในนะคะช่วงนี้ถ้างดนะคะพวกของทอดของเค็มนะคะหรือของที่เป็นในลักษณะต้องมาอุ่นไมโครเวฟหรือพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ก็จะดีต่อสุขภาพของคุณค่ะและผู้ที่เกิดในวันอังคารเนี่ยสุขภาพอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเป็นกังวลนั่นก็คือเกี่ยวกับสายตาบางท่านอาจจะมีตาฝ้าฟางบางท่านอาจจะมีโอกาสนะคะที่อยากจะไปทำเลสิกในช่วงนี้ หรือไปลอกต้อกระจกในช่วงนี้ หรือช่วงนี้ดูตาแห้ง ใส่คอนแทคแล้วตาแพ้ หรือช่วงนี้รู้สึกว่าเราใส่แว่นแล้วตามัวก็เกิดขึ้นได้นั่นเอง และสำหรับในเรื่องของการทำบุญ ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นเลยนะ ให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล จะเป็นการร่วมบุญ ห้าบาท สิบบาท ร่วมสร้างโรงพยาบาลก็ได้ หรือนะคะบริจาคร่วมสมทบทุนในเรื่องของการนะคะ ร่วมบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ก็ได้ ร่วมบุญนะคะ บริจาคที่เกี่ยวข้องกับสภากาชาดไทยก็ได้ ทำบุญเกี่ยวกับคนป่วยเยอะๆค่ะ แล้วเคราะห์นะคะ หรือสิ่งที่คุณนั้นกังวลก็จะได้ผ่านพ้นไปค่ะ และสิ่งที่นะคะอยากจะตักเตือนหรือเป็นแนวคิดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนพฤศจิกายน ไม่อยากให้คุณนั้นนะคะผูกกับการรับข่าวสาร โดยเฉพาะการที่เรารับข่าวสารเนี่ยจากโซเชียลก็ดี จากนะคะสื่อใดสื่อหนึ่งอย่างเดียวก็ดี เพราะสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้รับข้อมูลด้านเดียว แล้วนะคะ คุณก็จะมีทัศนคติไปในด้านนั้นๆ ควรที่จะทำใจให้เป็นกลางนะคะ บางท่านเนี่ยเสพข่าวนะคะ เกี่ยวกับพวกอาชญากรรมเราอาจจะอินมากเกินไป หรือบางท่านช่วงเนี้ยติดละครออนไลน์เราอาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์หน่วงอารมณ์ซึมเศร้าตามตัวละคร ดังนั้นรักษาใจตัวเองให้ตรงนะคะ และที่สำคัญหมั่นนั่งสมาธิเยอะๆ ชีวิตของคุณนั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ
ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต นักโหราพยากรณ์บำบัด ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่น่าสนใจ ที่เรานั้นนะคะใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตของคุณนั้นมีปัญหา มีความกังวล ขอแค่คุณนั้นเปิดใจ ปาฏิหาริย์บังเกิดแน่นอนค่ะ เจนเชื่อมั่นว่าเราจะได้พบกันนะคะ